สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาสู่ช่องของจ๊ะจ๋าชวนชิมอีกแล้วนะคะ เพื่อนในรายการนี้เนี่ยก็จะมีแต่ของอร่อยนะคะ ของที่แบบว่าเอ้ยมันดีมันเด็ดดวงมันอยากจะมาแบบแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยไปหาซื้อหาลองตามนะคะ วันนี้เป็นขนมตัวนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะเขาเป็นเวเฟอร์อบกรอบนะคะรสกล้วยหอมนะคะ แล้วก็เคลือบช็อกโกแลตแบบหนาๆเลยนะคะ คือตัวนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากๆเพราะว่าแบบ ด้วยกลิ่นด้วยรสชาติที่มันลงตัวของกล้วยแล้วก็ช็อกโกแลตเนี่ยวันนี้ก็เลยอยากจะเอาตัวนี้เนี่ยมาบอกต่อนะคะ1กล่องนี้เนี่ยจะมีด้วยกันถึง 13 ชิ้นเลยนะคะก็จะเป็น 12 บวก 1 อย่างนี้เลยนะคะ ในราคาเพียง 48 บาทเท่านั้นก็คือคุ้มมากๆทั้งคุ้มทั้งอร่อยนะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่แม็คโครทุกสาขาแล้วก็ Facebook Page นะคะ Fullo Thailand นั่นเองนะคะ เป็นแบรนด์ของ Fullo เขาก็จะมาเป็นแท่งแบบนี้นะคะ ด้วยกัน 13 ชิ้นเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถแบบว่าพกพาไปไหนก็ได้นะคะ พกไปกินที่ทำงานแบบกินที่ออฟฟิศเป็นเวลาอ่านหนังสืออะไรเพลินๆนะคะ กินอร่อยเพลินมากเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็จะพาไปดูนะคะว่าหน้าตาของเขาเป็นยังไงนะคะน่าชิมน่าลองขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
อร่อยเพลินเกินห้ามใจต้องเวเฟอร์เคลือบช็อกโกแลตหนาๆตรา Fullo ตัวนี้เลยนะคะ เขามาใน packaging สีเหลืองน่ารักสดใสชวนหิวแบบนี้เลยค่ะ เขาจะเป็นแท่งยาวๆ เคลือบช็อกโกแลตหนาๆแล้วก็สอดไส้กล้วยแล้วก็ราดกล้วยแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ พกพาไปทานที่ไหนก็ได้นะคะ แล้วก็กินกับกาแฟก็อร่อยเข้ากันเข้ากันค่ะ 1 กล่อง 13 ชิ้นจุใจไปเลย
นี่เลย แอบนั่งทับ นี่นะคะเขาก็จะเป็นแบบเวเฟอร์อบกรอบที่เคลือบช็อกโกแลตหนาๆอย่างนี้เลย แล้วก็คือหอมกลิ่นกล้วยหอมมากแบบเปิดซองมาคือได้กลิ่นแล้วแล้วรสชาติเขาแบบว่าเข้ากันมากนะคะ ระหว่างกล้วยกับช็อกโกแลต กรอบมาก จะทานคู่กับกาแฟหรืออะไรแบบนี้ลงตัวสุดๆเลย ดูกันจะจบคลิปแล้วนะคะ ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วย ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจจะสั่งซื้อนะคะเวเฟอร์กล้วยหอมเคลือบช็อกโกแลตตัวนี้นะคะ ก็สามารถสั่งได้ทาง Facebook Page นะคะ Fullo Thailand หรือใครนะคะ สะดวกที่จะเดินทางไปซื้อที่แมคโครเนี่ยก็มีทุกสาขาเลยค่ะ อร่อยเพลินเกินห้ามใจต้องเวเฟอร์กล้วยหอมเคลือบช็อกโกแลตหนาตรา Fullo เลยค่ะ